ในนามของคณะ กรรมการจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้ลงพื้นที่จะมีการประชุมหารือในประเด็นของการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันครับวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองตูมครับแล้วก็มีพื้นที่ที่มาร่วมประชุมก็จะเป็นพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามก็มีทางผู้บริหารนะครับและคณะกรรมการทางสมัชชาเราก็ได้มาหารือในส่วนของการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะนำจักรยานในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับในการใช้แล้วก็ในส่วนของการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับก็วันนี้ก็การประชุมหารือก็เป็นผลที่ดีนะครับก็ทุกทั้งสามพื้นที่ยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในส่วนของเส้นทางนะครับก็เราจะมีจุดเช็คอินเริ่มต้นนะครับที่ในส่วนของโรงเรียนกีฬาโคกศรีนะครับเราก็จะมีจุดปลายทางที่พระธาตุขามแก่นครับขณะนี้ทางคณะกรรมการและก็เจ้าของพื้นที่ทั้งสามพื้นที่ก็เริ่มได้ดำเนินการแล้วก็จะมีการสำรวจพื้นที่ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับด้านความปลอดภัยแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการ ในเรื่องของการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนี้นะครับก็เราจะมุ่งเน้นนะครับในส่วนของด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยรวมทั้งก็จะสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับในส่วนของสามพื้นที่นี้ได้
ในหลักการของโครงการที่สมัชชาสุขภาพได้ลงพื้นที่มานะครับ จากที่ประธานได้พูดถึงเนี่ยผมคิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยอยู่ที่ความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งเรามาเอาจุดที่ชุมชนเขาเข้มแข็งอยู่แล้วมาทำนะครับ ความเป็นไปได้เนี่ยถ้าทุกคนให้ความร่วมมือทุกภาครัฐทุกองค์กรเอกชน ให้ความสำคัญกับตรงนี้ ผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่นอน เพราะมันคือชีวิตประจำวันของเขา การใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน การออกกำลังกายเอ่ยที่สำคัญความปลอดภัยก็จะตามมา ถ้าเราให้ความสำคัญร่วมกันทุกคน ผมว่าเกิดขึ้นแน่นอนครับ ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือกันครับ